มีต้นแอปเปิลกำลัง สาวสาวหันหน้ามานะคะ ว้าว มีคู่นะ เริ่มก่อไฟนะคะ ชิวปีรุมากู ว้าว แกงเขียวหวานเสร็จแล้วนะคะ แกงเขียวหวานแกะจะพาไปงานเลี้ยงพรุ่งนี้นะคะ มี ตอนนี้ก็เสร็จแล้วส่วนหนึ่งนะคะทุกคน ดูความน่ารักของสามีจินานะคะ ตอนแรกว่าจะเตรียมทุกอย่างเองแล้ว แต่ว่าคุณสามีจัดการให้ทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจัดการใส่ของในกล่องด้วยเรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งขนมทั้งแกงเขียวหวาน ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะคะ สามีก็จัดการดูแลทุกอย่างกว่าจะได้เสื้อผ้านะคะ ไม่ได้เตรียมตัวตั้งแต่ต้นเป็นอะไรที่ว่าเสียเวลามากๆเลยนะคะทุกคน นอกจากดูแลรถ รถคันแม่แล้วก็ยังดูแลรถคันลูกอีกนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุม เข้ามาจะพาไปเที่ยวชม โลกใบกลมๆมีอะไร มากมาย ผู้คนมากมาย ดอกไม้ สีสันสวยงาม จินนา จากบ้านมาไกล ดามควานแดนใต้มาอยู่ในเยอรมัน มาสร้างสรรค์ เมนูน่าทานมาแลคนบ้านชา มาสร้างแรงบันดาลใจ
โอ้ขับรถใหญ่
เรียนรู้
ไม่ใช่ง่ายๆเลยเหมือนกันนะคะ
วัฒนธรรม
ปกติขับอยู่แต่รถเล็กอ่ะ
บินลัดฟ้าคลาม
รู้สึกขัดใจยังไงไม่รู้
ข้ามโลกมาไกล จะอยู่
วันนี้สามีขอเป็นคุณชายนะคะ
บนพื้นดินไทย
นั่ง
รอยยิ้ม้
นั่งอยู่ขางๆ โอ้ยสบายจริงๆคุณสามี
ก็ยังจะพิมพ์ใจ จากจินาแม่บ้านไทย ในเยอรมัน ปันสุขสร้างสรรค์ ด้วยกันทุกวันที่นี่แม่บ้านเยอรมัน by จินา แม่บ้านเยอรมัน by จินา จินา by จินา by จินา by จินา จินา by จินา by จินา by จินา แม่บ้านเยอรมัน by จินา ล้อหมุนฝุ่นตลบ พบการเดินทางไกล ชีวิตต่างกันตรงไหน เลี้ยวขวาหรือมาซ้ายฝนไม่ตกแดดรำไร เดินไม่ทันไกล หายใจก็เจอฝุ่น ชีวิตที่วายวุ่น ฝุ่นที่เกาะกุมใจ ปัญหาก็วุ่นวาย เขียนไปทำไม ไอ้คนที่เขียนไปหัวใจก็มีฝุ่น ล้อไม่หมุนไม่มีฝุ่นตลบ
เข้าเอาโตบาแล้วนะคะไม่มีขีดจำกัดนะจ๊ะ
แต่ไม่พบเห็นเส้นทางไกล ชีวิตธรรมดาทั่วไป ออกก้าวเดินไกล มันก็ต้องแก้ไข ไปตามเรื่อง
ถนนนี้เป็นถนนที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะคะ
ตามราว
เขามีความพิเศษตรงที่ว่า เขาให้ขับรถได้ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าใครขับเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ เขาก็จะมีเสียงดังตามลิมิตที่ขับนะคะ ช่วงนี้เป็นอะไรที่ว่าฝุ่นเยอะมากเลยนะคะ
ชีวิต ที่วายวุ่น
สังเกตได้ก็จากผลกระทบของสงครามเหมือนกัน สำหรับข้างหน้านู้นก็คือ โบสถ์นะคะทุกคนเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เห็นชัดแล้วนะคะที่ดำๆนี้นะคะ ก็ได้รับผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่สองเขาจะไม่บูรณะนะคะก็คือเขาอยากจะให้เห็นร่องรอยเดิมหลังจากสงครามนะคะ เดี๋ยวไปดูให้ชัดๆอีก นี่นะคะเห็นกันชัดๆนะคะทุกคน สูงมากเลยนะคะ ตระหง่านอยู่กลางเมืองเลย เรามาถึงที่งานแล้วนะคะ มีต้นแอปเปิลกำลังออกดอกอยู่สวยงามนะคะ เดี๋ยวไปดูเพื่อนๆคนอื่นๆเขาทำอะไรกัน มีสาวๆกำลังทำครัวอยู่นะคะ สาวๆกำลังวุ่นอยู่นะคะ สีสันมากเลยนะคะ เจ๊มาสีดำได้ยังไงไม่รู้ สาวๆหันหน้ามานะคะ ถ้าถ้าไม่สาวอย่าหันมานะคะ อยู่เบื้องหลังไก่นะคะ อันนี้คือแม่งานหลักนะคะ แม่งานหลักกันหลายคนนะคะ ไม่ใช่คนนี้คนเดียว โอ้ยำ
So YouTube hari.
เบจิผู้อยู่เบื้องหลังของการปิ้งย่างนะคะ ว้าว นี่คือเสร็จแล้วส่วนหนึ่งนะคะ โอ้ เนื้อแพะนะคะ
Tengok orang hobi ya. Tapi kalau tak ada hobi tak boleh.
ใช่ มุมนิ่ง
Nak video ke buat? Tidur. Ambil kat ni. Ima inside. Ambil tante dengan dia.
ว้าว มีคู่นะคะ Kasih baru mudanya kasih baru kau.
Kita yang tua ni boleh dapat yang muda.
ดูความสดใสของสาวๆ นี่ไม่ยอมวางกล้อง ไม่อยากจะวางกล้องให้ว่างเว้นเลยนะคะ นี่ก็คือความใจร้ายของคนให้เช่าที่นะคะ ประมาณว่าของเต็มในในตู้เลยไม่ยอมเก็บ เริ่มก่อไฟนะคะ
Ingat tangan ni.
Okey. Kita ambil akik gitu lebih cepat.
โอ้ก่อไฟเสร็จแล้วนะคะ เร็วมากเลย <laughs> ดูที่ปิ้งย่างไฮโซมากเลยนะคะ โอ้ siup pi rumah baru. Siup pi rumah baru. Ya. Hmm, sedap tu. Eh, tu Cina cong belakang dah tiga toko tu dah.
Ambil lah Cina.
Cina cong tadi kita ambil apa ya?
Okey. อันนี้กำลังอร่อยเลยนะคะ อืม อร่อยมาก
Makan tu sedap ah.
الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله أشهد أن لا
อือฮึ
Maskar, hari ni tak ramai orang. Boleh pulangkan duit tiga puluh tu. Duh.
คู่นี้สวีทนะ ว้าว Ich bin neidisch. Ja. Tengok. Oh, dengan beg, dengan gelai. Oh, ambo ni ko tak ada sekarang. Oh. Siapa ke baju raya lagi tak ada.
Nanti Kak Dah kita tak cun apa
Oh, oh.
Nak nak tahu makan Kak Dah lama.
Hmm. Oh, tak malu kau orang pakai kak dah.
Nampak nampak pinjam nampak.
Ambo tengok cerak-cerak kata bukan dia. Orang cerak-cerak. Tengok lega. Hei, lega, lega belah-belah.
Ngango. Kak Dah apa? Roya duk mana? Roya buat muka gitu makan.
Oh, bekeng na yo musa sejuk tu ha. Mana-mana tengok.
Sean Ali Tangguh Sean Ali That's good.
Yeah.
Brown mak imaso.
Nak tidur masalah. Dah tidur.
Nampak muka lagi apa dah? Oh, molek.
Bitte, alles Gute, junge Frau.
Also ist das jetzt ein Video oder ein YouTube?
Aber, aber nicht nur rot. Alles, jede Farbe, alles Farbe. Immer rosa, ne? Ja, ich merke selber, ne?
Meh, ini kau pening seksing.
Ya. Aku lama. Gapo gapo? Kalau kalau
Mana ini?
Jangan. Kak. Jangan tu.
Mata ya tu kena.
Comel Korea. Aso.
Einmal hoch. Oh.
Gut gemacht, oder?
Ja, ja.
Tangan tak boleh.
อืม
ระยะสั้นเนี่ยเออแล้วต้องหาใช้ไปสองเดือน
หาธรรมะ Nyanyi kau ni cang saya.
Cari kuku tak jumpa tapi cicing molek tu ha.
Oh.
ห้องแพงมาก
วิดีโอ ยังไม่ยังไม่ภาพนิ่ง
Video kayak apa tu? Nombor satu dia ni. Mak Ngah ni. Okey, ni jalan sini. Cik Na.
ของกินก็เกือบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้งานเลี้ยงก็กำลังจะจบลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมและคอยสนับสนุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กัน กดติดตามพร้อมกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หากว่าพี่ทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ